อ่าสวัสดีครับนี่เลยนะครับผมวันนี้นะครับผมก็มีสินค้าแนะนำกันครับอันนี้ก็จะเป็นตัวแท่งขัดสายกีตาร์นะครับของ Rizzo นะครับผมอ่าก็วันนี้นะครับผมก็จะมาอ่าใช้งานให้ดูกันนะครับผมนะว่าตัวนี้ประสิทธิภาพมันจะสามารถอ่าทำยังไงได้บ้างนะครับผมนะตัวนี้นะครับผมอ่าโอเคครับผมก็ไปดูกันเลยนะครับตอนนี้นะครับผมนะก็จะเป็นตัวอ่าอุปกรณ์ที่ทางร้านใช้งานอยู่นะครับผมก็จะเป็นตัวแท่งขัดสายเหมือนกันนะครับผมก็จะมีอ่าด้าน ด้านขัดนะครับผมแล้วก็ด้านน้ำยานะครับด้านนี้นะครับผมอ่าขั้นตอนแรกนะครับเราเอาอ่า ด้านน้ำยานะครับถูก่อนนะครับผมอ่าถูตรงอันนี้นะครับสายนี่ครับอันนี้คือสายที่มันเก่าที่มันดำนะครับผมเราสามารถใช้ตัวนี้ขัดได้นะครับผมอ่าแล้วก็เราเอาด้านที่มันเป็นอ่า ด้านขัดเนี่ยครับผมใช้อย่างนี้ไปเลยนะครับ อ่าจับให้มันแน่นๆนิดนึงนะครับ แล้วก็ถูไปเลยนะครับ นี่นะครับผมนะก็จะออกประมาณนี้เลยนะครับผม อ่าก็สามารถยืดอายุสายกีตาร์ไปได้อีกนิดนึงนะครับผมนะถ้าแบบคนที่แบบว่าประหยัดงบนะครับไม่อยากเปลี่ยนสายกีตาร์บ่อยๆก็ใช้อ่าตัวนี้ได้นะครับผมนะตัวนี้ก็หนึ่งร้อยเก้าสิบบาทเองนะครับผมนะก็ถ้าไหนสนใจก็เชิญได้เลยนะครับผม